แมวเมียว แมวเมียว พัสดุมาเมียว <laughs> พัสดุมาแล้ว ครับ มีพัสดุมาส่งหนึ่งชิ้น หนึ่งกระสอบ เป็นข้าวสาร เป็นข้าวสารส่งมายังถึงหลวงปู่อุกฤษ อชิตจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ซึ่งไม่ได้ระบุผู้เป็นเจ้าภาพจัดส่งเนาะ ซึ่งอาจจะซื้อผ่านทางร้านและให้ทางร้านจัดส่งมาให้ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้เจ้าภาพที่จะส่งข้าวสารมาในครั้งนี้ จงพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพที่จะส่งข้าวสารมาถึงยังหลวงปู่เนาะ ก็เป็นอาหารทั้งหลวงปู่ทั้งน้องเหมียว น้องไก่ได้ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ สาธุ สาธุ